เนื่องจาก ช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาพูดเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็ต้องมาพูดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยกันว่าทำไมผมถึงเลิกทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวออกมาพูดหน่อย โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับผมก็วันนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามาเห็นผมแบบ ถ่ายวิดีโอนะ มาถ่ายแบบเต็มหน้านะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่กันในเกมนะครับ ไม่ได้อยู่กันในเกม ก็วันนี้จะมาพูดสักนิดสักหน่อยนะครับ ก็ ให้หลายคนได้ฟังกันนะครับ ผมก็เนื่องจาก ช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาพูดเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็ต้องมาพูดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยกันว่าทำไมผมถึงเลิกทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวออกมาพูดหน่อย นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับ ก็ เอาเป็นประเด็นนะครับ เอาเป็นประเด็นไปแล้วกันนะครับ ผมก็ คือช่วงนี้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะเจออะไรที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะแบบเออเจออะไรที่มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาเรียกว่า อารมณ์แบบว่าแบบ เจออะไรที่มันแบบค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยๆนะครับ นั่นแหละเจออะไรที่มันแบบเหนื่อยๆมานะครับ ก็หลายๆหลายๆอย่างรวมกันนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกแบบ เออทำคลิปแล้วมันเริ่มไม่สนุกขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปพักดูนะครับ แต่ก็ น่าจะไม่นานนะครับ ไปพักผ่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ เป็นเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องที่ ผมนะครับเอ่อยื่นเข้ามหาลัยนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้กันนะครับ ผมไปทำคลิปไว้นะครับ เป็นคลิปนะครับ ยื่นเข้าม.บูรพานะครับ คลิปส่งม.บูรพานะครับ แต่ อ่ายื่นไปแล้วนะครับ สุดท้ายผลออกมาแล้วก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดก็ วันนั้นถามที่รู้ผลนะครับ ก็เศร้านะครับ ก็ในใจก็เครียดๆนะครับ เพราะว่าแบบ เออมันเป็นรอบที่แบบส่งผลงานอะนะครับ ถ้าคือติดแล้วเราก็ไม่ต้องไปไปไปสอบไปอะไรอะเนาะ ไปเอาคะแนนแกดแพดยื่นอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้ตรงนั้นไปนะครับ ก็รู้สึกเศร้านะครับ แต่ก็ เอ่อได้เอ่อหายเศร้าไป ก็ได้หายเศร้าไปนะครับ ก็ อ่าดีด้วยนะครับ ช่วงนั้นเอ่อมี ก็ช่วงนั้นนะครับ ก็เริ่มมีนะครับ เริ่มมีแบบคนคุยนะครับ ก็หลายคนก็น่าจะรู้แล้ว หรือหลายคนน่าจะไม่รู้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็เริ่มมีคนคุยแล้วนะครับ นะ ก็มีคนคุยแล้วนะครับ ก็เขาก็บอกว่า เออ ก็ อย่าไปคิดมากรอบหน้ายังมีนะครับ ก็ตอนนั้นผมก็เครียดๆนะ ก็กลับมาทำคลิปก็รู้สึกแบบมันไม่เต็มร้อยเหมือนแต่ก่อนนะครับ เหมือนแบบ เหมือนแบบ เหมือนแบบเราคิดมากอะครับ คือถ้าตอนนั้นนะครับ ถ้าผมแบบยื่นแล้วมันติดมหาลัยที่ผมต้องการใช่ไหม ผมก็จะชิลได้เลย ก็คือผมอะจะเอาเวลามาโฟกัสกับการทำคลิปเนี่ยได้เต็มที่ขึ้นนะครับ แต่ในเมื่อมันไม่ติดนะครับ ผมก็ต้องกลับไปเครียดใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ ก็โชคดีนะครับ โชคดีตอนนั้นที่แบบ เออ มีคนมาปลอบคนอะไรก็ เออ ผมก็ยังกลับมาทำคลิปได้อยู่นะครับ แต่คลิปมันก็อาจจะไม่สนุกเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนแบบมันเป็นการที่แบบอยากจะทำคลิปลงให้มันมีคลิปลงมากกว่านะครับผมเนาะ ก็อาจจะแบบสตรีมก็อาจจะไม่ได้สนุกนะครับ เพราะว่ามัน มันก็มีเรื่องเครียดอะนะครับเนาะ อ่ะ หมดปัญหาในส่วนนี้ไปนะครับ ก็ผ่านมาได้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็มี อ่า โฆษณานะครับ ก็หลายคนน่าจะรู้นะครับว่าเป็นโฆษณานะครับ เป็นโฆษณาแบบการ อ่า เป็นเว็บเติมเกมอะไรเงี้ยนะครับ เป็นสปอนเซอร์ เป็นสปอนเซอร์ช่องนะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์ <coughs> พูดผิดพูดถูก เป็นสปอนเซอร์ช่องนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ก็ผมอะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอยู่แล้วนะครับ แต่รู้สึกนะครับว่า เอ่อ ทำนะครับ ก็อย่าง ก็ขอบอกเลยนะครับ สปอนเซอร์ช่องที่ผมได้ทำมานะครับ ก็เหมือนจะแบบว่าไม่ผ่านนะครับ ก็ทดลองงานไม่ผ่าน ก็ถือว่าไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะ ผมก็ไม่ได้อะไร แต่คือผมรู้สึกว่าแบบ เออ แบบ เหมือนผมคิดว่าแค่เนี้ยนะครับ เรายังทำไม่ได้เลยนะครับเนาะ ก็ผมก็ไม่ได้โทษนะ เออ ผมก็ไม่ได้แบบออกมาพูด เพราะว่าอยากจะให้สปอนเซอร์ร้านเขานะครับ ถึงสปอนเซอร์ร้านมาดูผมก็จะไม่รับนะครับ บอกไว้แล้วว่าจะไม่รับนะครับ เพราะว่าผมแบบทำไม่ผ่านนะครับเนาะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบออกมาพูดเพื่อจะแบบ เอ้ย ให้ร้านมาเห็นใจไม่มีนะครับ ก็ผมแค่อยากจะมาพูดเฉยๆว่า เออ ผมแบบอยาก อยากจะแบบ อยากจะพัก เพราะเหตุ เหตุ เหตุผลมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็อย่าง อย่างที่เห็นกันนะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็รู้สึกแบบเศร้าๆนะครับ ถามว่าเศร้าเรื่องอะไร ถามว่าเศร้าเหมือนแบบการที่เหมือนแบบคุณได้งานหนึ่งงานนะครับ แล้ว อ่า นะครับ ผมเปรียบเลยนะครับว่าสปอนเซอร์เนี่ยมันคืองานนะครับ แต่เหมือนแบบคุณรับงานมานะครับ แต่คุณทำงานไม่สำเร็จนะครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า เอ้ย มหาลัยก็เข้าไม่ได้นะครับ คลิปขนาดผมก็ตั้งใจนะ เออ อย่างสปอนเซอร์ผมก็พยายามตั้งใจก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าทุกมันเริ่มทำอะไรเริ่มไม่ได้นะครับ แล้วทุกวันนี้นะครับ ผมเริ่มขยันลงคลิปนะครับ หลายคนก็น่าจะเห็นกันนะครับ ว่าผมแบบขยันลงคลิปขยันอะไรเพื่อที่จะ active ให้ตัวเองแบบ เออ ให้ช่องมันแบบมีผู้ติดตามเยอะขึ้น ให้คนดูเยอะขึ้นนะครับ แต่มันมีจุดหนึ่งนะที่เริ่มทำไปทำมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า เอ้ย คนดูก็ยิ่งลดลงลดลงนะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับว่า คลิปผมมันอาจจะไม่สนุกนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่สายตัดต่อที่แบบโป๊กฮาปาร์คอะไรฮาๆขนาดนั้นนะครับ ผมอยากจะแบบเออเป็นการแบบเหมือนแบบพูดอะนะครับ แบบไม่ต้องตัดต่ออะไรแบบเล่นกันสนุกสนุกแบบปกตินะครับ แต่ก็เข้าใจนะว่ามันก็ยากนะครับที่จะทำให้คนดูคลิปเราแบบตั้งแต่ต้นจนจบอะโดยที่แบบไม่กดออกเนี่ยมันยากอยู่แล้ว เนาะนอกจาก นอกจากนะครับคลิปคุณต้องสนุกจริงนะครับ คนก็ถึงจะแบบอยู่ถึงจะอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ตรงนั้นไปนะครับ ก็ อ่าตรงนี้นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็ส่วนส่วนแรกก็จะเป็นแบบ อ่าเรื่องมหาลัยไม่ติดนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นแบบว่าเหมือนได้งานมานะครับ ก็ได้งานมาก็ทำไม่สำเร็จนะครับ ก็เรื่องที่สองไปนะครับ เป็นเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องแบบเออที่คนดูแบบเริ่มลดลงนะครับ ก็รู้สึกว่าแบบช่วงนี้ทำอะไรแล้วมันก็ดูแบบเออมีแต่จะลดลงลดลงไม่มีอะไรที่มันพัฒนาขึ้นมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวคลิปเนี่ยผมจะออกมาพูดนะครับ ก็คือผมจะขอพักนะครับ ก็พักของผมเนี่ยอาจจะสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็เกมเนี่ยนะครับ อย่างเกม Cookie Run นะครับ เกมที่ผมทำหลักๆเนี่ยก็น่าจะอัปเดตอีกอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็น่าจะมีอัปเดตนะครับ ก็ น่าจะรอเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าผมก็จะพักไปอาทิตย์หนึ่งหรือไม่อาจจะนานกว่านั้นนะครับ ก็ขอดูก่อนนะครับ ก็ ผมอาจจะหายไปนะครับ แต่ก็อาจจะมีมา stream นะครับ แต่อาจจะมา stream แบบครั้งหนึ่งนานทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกัน อ่า แต่คลิปอาจจะไม่ได้ลงนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ผมจะไปขอพักสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่ก็อาจจะเจอกันใน stream นะครับ ก็น่าจะแบบอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็น่าจะน้อยหน่อย แต่ก็เจอกันอยู่ดีแหละนะครับ แต่ผมอาจจะพักนะครับ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปลงอะไรใหม่นะครับผมก็คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็อยากจะมาพูดนะครับ เผื่อแบบบางคนสงสัยว่า เฮ้ยทำไมช่องนี้แบบคลิปหาย เออ ไม่ค่อยมา stream ไม่ค่อยมาอะไรนะครับ ก็จะขอพูดไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ก็ส่วน คิว แอนด์ เอ เนี่ยเดี๋ยวจะมีลงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะ เดี๋ยวจะอัดให้นะครับผมเนาะสำหรับ คิว แอนด์ เอ นะครับผมเนาะ อ่ะ ก็ ขอพูดไว้นะครับ ไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกแบบว่าทำอะไรแล้วมันก็รู้สึกแบบว่า เออ มัน มันเริ่มที่จะแบบ ไม่สนุกนะครับ ทำอะไรมันเริ่มแบบกดดัน เหมือนผมแบบกดดันด้วยแหละนะครับ อยากจะมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ อยากมีคนดูเยอะ แล้วมันก็ทำให้แบบ การทำของผมมัน มัน มันรีบเกินไปนะครับ เลยทำให้แบบ มันอาจจะแบบไม่ดีสำหรับหลายๆคนนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะเห็นว่าผมพยายามมากนะ พยายามมาก จากปกคลิปแต่ก่อนที่แบบเออผมทำแบบชุยๆทุกวันนี้ก็เริ่มแบบเออเริ่มที่จะแบบทำปกที่มันแบบดูสวยงามขึ้นอะไรขึ้น แต่สุดท้ายผมก็มองว่า มันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีนะครับ แต่ปกมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เป็นคลิปของเรา การที่คนดูจะชอบเรามันก็อยู่ที่คลิปของเรานะครับ ผมก็นั่นแหละนะครับ พยายามพยายามมานะครับ ก็อาจจะพักไปนะครับ พักไปพักไปก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ก็ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็แค่ขอไปพักผ่อนเฉยๆนะครับ แต่อาจจะเจอกันนะครับ ก็ถ้าใครเจอกันก็มาเจอกันได้นะครับ ผมมาเจอกันใน stream มาเจอกันอะไรได้ แต่ก็ อ่าก็ขอทุกคนนะครับก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับผมก็ขอไปพักก่อนก็ อ่าหลายๆคนก็ถ้าผมหายไปก็มีช่องคุกกี้รันหลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับก็ไปดูกันได้นะครับเกมคุกกี้รันเนาะก็มีทำกันหลายช่องก็ไปดูอย่างอ่าช่องคุณรีวินโอเวอร์ไลท์นะครับก็ไปดูกันได้นะครับก็ สนุกสนุกนะครับ live stream น่าจะบ่อยๆเหมือนกันก็ไปดูกันได้นะครับก็ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะนะครับเริ่มพูดซ้ำๆแหละนะครับไม่รู้จะพูดอะไรนะครับแต่ก็มาขอชี้แจงไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่คอยติดตามกันมานะครับไว้เจอกัน ครั้งหน้านะครับไว้เจอกันครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าผมนะครับ Nueng GTC ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ